ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านชาตรามือนั่นเองนะครับวันนี้นิกพามาที่สาขาที่บอกได้เลยนะครับว่าอยู่ใจกลางเมืองสุดๆเลยนั่นก็คือสาขาเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่ชั้น 4 นั่นเองครับ
สาขานี้เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ
ตอนนี้ชาตรามือครับเขาได้มีเครื่องดื่มชาไทยสูตรใหม่ออกมาอีกแล้วครับซึ่งเป็นเครื่องดื่มครับที่เรียกว่าต้นตำรับชาไทยสูตรไม่แต่งสีนั่นเองก็คือชาไทยสีธรรมชาติครับ Natural Thai Tea นั่นเองวันนี้มีถึง4เมนูด้วยกันครับเมนูแรกครับของซีรีส์นี้นี่เลยครับผมชาไทยสีธรรมชาตินั่นเองนะครับผมโอ้โห มาลองชิมกันดีกว่า อร่อยมากๆเลยจุดเด่นของเมนูนี้เลยนะท่านผู้ชมครับเป็นรสชาติต้นตำรับชาไทยตราชาตรามือนั่นเองนะครับไม่มีการแต่งสีจะมีความเข้มข้นครับมีกลิ่นหอมของชาเมื่อกี้นิกทานเข้าไปแล้วใช่เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับอร่อยมากอีกด้วยนะฮะแล้วก็มีเอกลักษณ์ของชาไทยตราชาตรามือนั่นเองครับเมนูที่2ครับต้องนี่เลยชาไทยลาเต้สีธรรมชาตินั่นเองครับนี่เลยฮะข้างล่างมีบุกมรกตด้วยฮะชอบมากบุกมรกตเด็ดมาก อย่างแรกเลยก็คือหอมกลิ่นชาไทยมากตัวลาเต้ครับกับชาไทยของที่นี่เนี่ยมันเข้ากันมากครับและที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือมันช่วยเพิ่มรสสัมผัสของลาเต้นุ่มๆนั่นเองและยังไม่หมดนะยังมีรสชาติที่เข้มข้นอีกด้วยความหอมของชาไทยอีกด้วยครับเรียกได้ว่าอัดแน่นทุกอนูอยู่ในแก้วนี้เลยครับและยังไม่หมดเท่านี้นะฮะเมนูนี้ครับเขายังใส่ท็อปปิ้งมาอีกด้วยครับเป็นมุกมรกตกินเข้าไปแล้วเคี้ยวเข้าไปแล้วเข้ากับน้ำรสชาตินี่ อร่อยมากเลยต้องยกนิ้วให้และเมนูต่อมาครับเป็นชาไทยวีแกนสีธรรมชาตินั่นเองนะครับและด้านในก็มีนี่ด้วยของโปรดของนิกเองบุก อันนี้บอกเลยว่าคลีนเลยเมนูนี้ครับเหมาะสำหรับผู้ชมสายวีแกนมากๆครับเพราะว่าเป็นสูตรที่ไม่เพิ่มน้ำตาลเลยครับผมสั่งหวานน้อย 0% แต่ก็ยังได้รสชาติชาไทยที่อร่อยเข้มข้นนั่นเองนะทุกคนครับคุณผู้ชมท่านไหนครับที่เป็นสายวีแกนนิกบอกเลยนะฮะว่าเมนูนี้ตอบโจทย์มากไปทานกันให้ได้นะครับแล้วก็วันนี้ครับเมนูที่4นี่เลยครับชาไทยสีธรรมชาติ102 ต่ำนั่นเองนะครับผม102 ต่ำคือน้ำตาล 0% แล้วก็แคลอรี่ต่ำนั่นเองไขมันต่ำบอกเลยว่าดื่มไปแล้วดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ เป็นรสชาติที่วันนี้นิกเพิ่งเคยทานครั้งแรกเลยนะฮะ ต้องบอกเลยนะฮะว่าถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูที่ไม่มีน้ำตาลนะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาเนี่ยมีรสชาติของชาไทยครับ ที่ยังเข้มข้น หอมอร่อย และก็มีเอกลักษณ์ในแบบฉบับชาตรามือนั่นเองครับ วันนี้ครับนิกพาทุกท่านมาครับอยู่หน้าร้านชาตรามือสาขาเซ็นทรัลเอ็มบาสซี่ชั้น 4 นั่นเองนะครับ
สาขานี้เปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ
และวันนี้ครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับนิกก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจากชาตรามือครับนี่เลยฮะ เป็นชามะลิจัสมินทีตราชาตรามือครับชาเขียวพันธุ์ดีที่นำมาผสมผสานกับดอกมะลิครับเพื่อเพิ่มรสชาติความอร่อย และเพิ่มรสสัมผัสให้มีกลิ่นหอมผ่อนคลายนั่นเองนะฮะวัตถุดิบมาจากธรรมชาติ 100% ครับนี่เลยฮะ เรียกได้ว่าจะชงดื่มแบบเย็นเนี่ยก็เพิ่มความสดชื่นได้ดีเลยละครับ จะชงแบบร้อนเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันครับ ผลิตภัณฑ์ชามะลิจัสมินทีครับ มีจำหน่ายชนิดซองเยื่อแบบถุง 12 ซองครับ และชนิดกระป๋องซองเยื่อ 40 ซองครับ ท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า 200 สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ หรือว่าสั่งออนไลน์เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือ _official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่ Line แอดครับ แอดชาตรามือครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเพลิดเพลิน ไปกับชามะลิจัสมินทีอันหอมหวานได้แล้วล่ะครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบสูตร original และสูตรขิงผง 100%ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ และตอนนี้ครับที่ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven บ้านสมุนไพรเราก็มีขายแล้วนะครับ Shopee Lazada ครับ search ว่า Herbal House _official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line แอดครับ @Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทาง TikTok search ว่า Herbal House นะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ